คุณจักรภพเพ็ญแขโฆษกนอกทำเนียบของทักษิณชินวัตรบุคคลที่แต่งงานแล้วทักษิณไปเป็นประธานงานแต่งจักรภพเพ็ญแขมีความชำนาญด้านการต่างประเทศจักรภพเพ็ญแขให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนักโดยอ้างว่าทักษิณชินวัตรจะขอเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการเจรจาเรื่องภาษีกำแพงจักรภพเพ็ญแขถึงขนาดใช้คำว่าวันนี้ประเทศไทยต้องขอบคุณทักษิณชินวัตรเพราะว่ากว่าที่สหรัฐจะให้ทักษิณไปพบเขาต้องมีการนัดหมายกันไว้แล้วดังนั้นจักรภพบอกว่าสหรัฐให้เกียรติทักษิณชินวัตรจึงส่งกำหนดการส่งนัดหมายมาให้ทักษิณเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาประเทศไทยต้องขอบคุณความเสียสละของทักษิณชินวัตรไอ้นี่คือคำพูดของจักรภพเพ็ญแขบอกเป็นตุเป็นตะว่าทักษิณชินวัตรจะเดินทางไปอเมริกาไปพบประธานาธิบดีทรัมป์ผมนี่ก็ตกใจตอนแรกไงมันเป็นจริงเลยเหรอนี่แสดงว่าทรัมป์นี่ให้เกียรติทักษิณมากให้เกียรติถึงขนาดมีนัดหมายพิเศษเพื่อให้ทักษิณเดินทางไปที่อเมริกาถึงขนาดที่รัฐมนตรีต่างประเทศของเมืองไทยต้องนั่งรถไปไปกับทักษิณไปเป็นพยานในศาลเบิกความว่ารับรองให้ทักษิณเดินทางไปสหรัฐอเมริกาโอ้โหตกใจทักษิณคงยิ่งใหญ่มากเพราะความจริงประจักษ์อีกแล้วเนี่ยพอตกเย็นมาความจริงประจักษ์อีกแล้วจักรภพเพ็ญแขคุณโกหกสังคมทักษิณไม่ได้ไปอเมริกาเลยเขาไม่ได้นัดทักษิณชินวัตรไปอเมริกาไม่ได้ไปเจอทรัมป์ที่อเมริกาทักษิณมันจะไปกาตาร์นี่โกหกซ้อนโกหกนี่วันนี้เป็นวันโกหกประเทศไทยหรือไงเนี่ยวันนี้เป็นวันอะไรทำไมเกิดขบวนการคนโกหกถูกจับได้พร้อมกันทักษิณไม่ได้ไปอเมริกาแต่ถูกอธิบายเพื่อสร้างเครดิตทางการเมืองว่าทักษิณจะเดินทางไปอเมริกาไปพบไปพบประธานาธิบดีทรัมป์เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากสื่อทุกสำนักก็บอกว่าทักษิณจะไปอเมริกาแต่พอศาลบอกว่าไอ้ที่ขอไปกาตาร์นั้นไม่อนุญาตเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวช่องทางที่จะบินหนีออกไปจากเมืองไทยตามช่องทางปกติถูกปิดทันทีพี่น้องครับเหลือช่องทางธรรมชาติช่องทางธรรมชาติมีสองช่องทางช่องทางธรรมชาติมีสองช่องทางคือไปแบบธรรมชาติที่ทุกคนต้องไปอยู่แล้วกับช่องทางธรรมชาติที่หมาเขาใช้ลอดกันนะจะเลือกช่องทางไหนคุณทักษิณชินวัตร